ค่ะสวัสดีนักเรียนและผู้ปกครองที่อยู่ทางบ้านทุกท่านเลยนะคะ ในส่วนของสัปดาห์นี้ก็เราซื้อก็จะสอนในเรื่องของอาหารค่ะ อาหารภาษาจีนเราจะพูดว่า食物食物อาหาร และอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่เราซื้อเตรียมมานะคะคำแรกข้าวสวยหมี่ฟ่านหมี่ฟ่านนักเรียนลองออกเสียงตามนะคะหมี่ฟ่านถูกต้องค่ะ ลองออกเสียงตามนะคะคำต่อมาค่ะเฉาฟ่านเฉาฟ่านข้าวผัดเฉาก็คือผัดนะคะฟั่นก็คือข้าวเฉาฟ่านข้าวผัด อันนี้นะคะ หลายๆคนก็จะรู้จักแล้วก็ชอบกินไม่แพ้กันเลยนะคะ ก็คือซาลาเปานะคะซาลาเปาภาษาจีนเราจะพูดว่าเป้าจื่อเป้าจื่อเป้าจื่อก็คือซาลาเปานะคะ ต่อมาก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวเมี่ยนเถียวเมี่ยนเถียวก๋วยเตี๋ยวนะคะเมี่ยนเถียว ต่อมานะคะเจียวจื้อเจียวจื้อเกี๊ยวเกี๊ยวภาษาจีนก็คือเจียวจื้อเจียวจื้อนะคะ อันนี้หลายๆคนก็ชอบกินกันเนาะอันนี้ปลาท่องโกภาษาจีนเราจะพูดว่าโหยวเถียวโหยวเถียวปลาท่องโกนะคะโหยวเถียวอืมอันนี้จีเจียนตั้นเจียนตั้นไข่เจียวนะคะเจียนก็คือการทอดนะคะตั้นก็คือไข่เจียนตั้นไข่เจียวต่อมาค่ะสลัดนะคะอันนี้ก็จะเป็นพูดทับศัพท์ไปเลยนะคะชาลาชาลาสลัดมาม่านะคะหรือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปภาษาจีนเราจะพูดว่าฟางเปี้ยนเมี่ยนฟางเปี้ยนเมี่ยนนะคะฟางเปี้ยนเมี่ยนฟางเปี้ยนก็คือสะดวกนะคะเมี่ยนก็คือหมี่นะคะเส้นหมี่อะไรอย่างเงี้ยที่เป็นเส้นๆนะคะเมี่ยนก็คือเส้นหมี่เนาะอุ้ยฟางเปี้ยนเมี่ยนก็คือมาม่าหรือหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะแฮมเบอร์เกอร์ฮั่นเป่าเปาฮั่นเป่าเปาแฮมเบอร์เกอร์นะคะนักเรียนลองออกเสียงตามนะคะบาร์บีคิวหรือพวกปิ้งย่างนะคะที่แบบปิ้งย่างเราจะพูดว่าเช่าเขาเช่าเขา สุกี้นะคะ หรือพวกหม้อไฟเราจะพูดว่าหัวกัวหัวกัวหัวตัวหน้านะคะ หัวก็คือไฟ กัวก็คือหม้อ หัวกัวก็คือหม้อไฟนั่นเองค่ะ โจ โจ โจ๊ก อันนี้ก็คือออกเสียงผันเหมือนบ้านเราเลยนะคะ โจ โจ ต่อมานะคะ ตงยิงกงทาง ตงยิงกงทาง ต้มยำกุ้งค่ะ นี่เป็นเสียงของเหมือนผันมาจากภาษาไทยเนาะ เพราะว่าเป็นอาหารบ้านเรา ตงยินกงทาง ต้มยำกุ้ง ต่อมานะคะ ส้มตำ มู่กวาชาลา มู่กวาชาลา มู่กวาก็คือมะละกอนะคะ ซาลาก็คือสลัดที่เขาคิดว่าเป็นสลัด เขาก็เลยมาต่อท้าย เป็นส้มตำนั่นเอง มู่กวาชาลา ก็คือส้มตำค่ะ ต่อมานะคะ อาหารทะเล อาหารทะเลภาษาจีนเราจะพูดว่าหายเซียน หายเซียน หายก็คือทะเลนะคะ เซียนก็มาจากคำว่าชินเซียนนะคะ เซียนคำนี้แปลว่าสดของสดนะคะ หายเซียนว่าอาหารทะเลนะคะ ต่อมา เฉาช่าย เฉาช่าย เฉาก็คือผัด ช่ายก็คือผักนะคะ เฉาช่ายก็คือผัดผักนั่นเองค่ะ ต่ออันนี้นะคะ ข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่ก็คือจี้โหยวฟ่าน จี้โหยวฟ่านก็คือข้าวมันไก่นะคะ จี้ไก่โหยวก็คือน้ำมันนะคะ ฟั่นก็คือไก่ เอ๊ะ ฟั่นก็คือข้าว จี้โหยวฟ่าน ข้าวมันไก่ อันนี้ก็จะเป็นแบบตรงตัวนะคะ นักเรียนลองออกเสียงตามดูนะคะ อ่ะ เรามาทวนกันอีกรอบนะคะ อาหารเราจะออกเสียงว่า食物นะคะ食物อาหาร ข้าวสวยหมี่ฟ่านหมี่ฟ่าน ข้าวเหนียว糯米饭糯米饭ข้าวผัด炒饭炒饭ซาลาเปา包子包子ก๋วยเตี๋ยวนะคะ面条面条ต่อมานะคะ เกี๊ยว饺子饺子ปาท่องโก๋油条油条ไข่เจียว煎蛋煎蛋สลัดนะคะ沙拉沙拉มาม่าหรือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ 方便面方便面แฮมเบอร์เกอร์汉堡包汉堡包บาร์บีคิวพวกปิ้งย่างอะไรอย่างนี้เราจะพูดว่า烧烤烧烤สุกี้ 火锅火锅โจ๊กนะคะ พูดเหมือนใกล้เคียงกันเลยค่ะภาษาจีนเราจะพูดว่าโจ โจ โจ๊ก อันนี้ออกเสียงเทียบภาษาไทยนะคะเพราะมันเป็นอาหารไทยบ้านเรา ตงยินกงทัง ตงยินกงทัง ต้มยำกุ้งค่ะ ส้มตำนะคะ มู่กวาชาลา มู่กวาชาลา ส้มตำค่ะมู่กวาก็คือมะละกอชาลาก็คือสลัดนะคะที่เขาคิดว่าส้มตำมันเหมือนสลัดเขาก็เลยเอา มามามาเขียนว่าเป็นชาลาก็คือสลัดมู่กวาชาลาก็คือสลัดมะละกอคือส้มตำนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ อาหารทะเล海鲜海鲜海鲜อาหารทะเล海ก็คือทะเลนะคะเซียนก็มาจากคำว่าชินเซียนเซียนตัวนี้ตัวเดียวก็ แปลได้ว่าเป็นของสดเหมือนกันของสดของแบบของสดใหม่อย่างเงี้ยนะคะ海鲜อาหารทะเล ต่อมาค่ะ ผัดผักผัดผักนะคะ炒菜炒菜炒ก็คือผัดนะคะ菜ก็คือผัก炒菜ผัดผักค่ะ คำสุดท้ายนะคะ 鸡油饭鸡油饭ข้าวมันไก่จี้ตัวแรกก็คือไก่เหยวก็คือมันนะคะฟัน ก็คือข้าวจี้เหยวฟันข้าวมันไก่ นักเรียนลองออกเสียงตามเราซื้อนะคะ แล้วถ้ายังไงการบ้านของในสัปดาห์นี้ก็คือให้นักเรียนลองไปฝึกออกเสียงนะคะแล้วก็อัดเป็นคลิปวิดีโอพูดคำศัพท์ทั้งหมดที่อยู่ในคลิปนี้มานะคะ แล้วก็ส่งเข้ามาในโน้ตกลุ่มเหมือนเดิมค่ะ ถ้ายังไงวันนี้ก็จบการสอนเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ
再见。